สาวสวยคนนี้นะคะ อย่างคุณบูมสุภาพรนะคะ ที่ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสได้รับบทนะคะ เป็นนางเอกละครเรื่องอังกอร์เนาะพี่ต้นจ๋าก็เป็นเวอร์ชั่นรีเมคนะคะ โดยมีพี่แก้วบุญจิรานะคะ ซึ่งเป็นลูกนะคะของคุณอาหลองนะคะ ฉลองภักดีวิจิตรเนี่ยเป็นผู้จัดด้วยเป็นผู้กำกับด้วยเนาะคราวนี้แน่นอนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณบูมนะคะก็มีโอกาสนะคะได้เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยนะคะ ฟังสวดอภิธรรมนะคะ แล้วก็บำเพ็ญกุศลนะคะของอาหลองด้วยนะคะ ที่ศาลา10นะคะ ที่วัดมังกุกษัตริย์ ติยารามนะคะ แล้วก็ได้ฟังสัมภาษณ์ได้เปิดใจเกี่ยวกับ ความประทับใจที่คุณบูมนะคะ มีต่ออาหลองด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวบอกเลยว่าเนี่ยต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งที่แบบว่ามีแฟนๆรู้จักเธอเนี่ยมากมายเนี่ยก็เป็นเพราะละครเรื่องอังกอร์เนี่ยแหละ ซึ่งต้องบอกว่าละครเรื่องนี้คือเป็นระดับตำนาน เดี๋ยวให้เจ้าตัวนะคะ มาเล่าถึงความประทับใจกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็จริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้เป็นหนึ่งในอังกอร์ละครตำนานของอาหลองนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะสำหรับละครเรื่องนี้แล้วก็ละครเรื่องนี้ก็ถือว่า เป็นละครที่บูมเป็นบูมทุกวันนี้ด้วยก็ว่าได้ค่ะเรื่องอังกอร์เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นด้วยบทเอ่ยด้วยความเป็นตำนานของอาหลองเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ บูมเป็นบูมทุกวันนี้ได้บูมว่าส่วนหนึ่งในชีวิตเลยก็คืออังกอร์ค่ะณตอนนั้นจำได้ว่าเป็นละครที่เป็นตำนานจริงๆซึ่งวันนี้พี่พีทก็มาด้วยซึ่งเป็นตำนานอ่ะเป็นละครที่เรตติ้งสูงมากแล้วก็ตอนนั้นทุกคนแบบเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอ่ะมันเป็นใช่มันเป็นเพลงที่พอมันขึ้นมาปุ๊บทุกคนรู้จักอะค่ะใช่ก็พูดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยได้รับบทเป็นอังกอร์ค่ะคือจะบอกว่าทางครอบครัว พี่แก้วพี่กู๊ดครอบครัวภักดีวิจิตรอะค่ะเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก จะให้ความ มั่นใจกับตัวบูมและจะให้กำลังใจตัวบูมเสมอว่าบูมทำได้ หนูทำได้อยู่แล้วลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยรู้สึกว่าเราโชคดีมากๆที่เราได้มาร่วมงานกับครอบครัวนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่บูมได้รับจากคุณอาอย่างใกล้ชิดนะคะ บูมว่าทุกคนอะที่ได้ดูละครของคุณอาได้เติบโตมากับละครของคุณอาทุกคนอะก็ได้รับรอยยิ้มเสียงหัวเราะคุณอาได้ส่งมอบความสุขช่วงเวลาหนึ่งของช่วงชีวิตของคุณอาให้กับทุกๆคนมาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานแล้วอะค่ะบูมว่าคุณอาคือศิลปินค่ะคุณอาคือครูคืออาจารย์คือสุดยอดอะค่ะบูมว่าในทุกๆด้านเลยนะคะเก่งน่ารักแล้วแกก็คอยให้คำแนะนำอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมว่ามันก็เป็น ความทรงจำดีๆอะค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตบูมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับตำนานของประเทศไทยค่ะไม่รู้ว่ามันมากกว่าแบบคำว่าขอบคุณอะมันเหมือนเขาได้ให้ชีวิตใหม่กับเราอะแล้วเขาก็ให้โอกาสดีๆอะไรกับเราเยอะอะค่ะได้ทั้งคำสอนวิชาความรู้ชื่อเสียง และสิ่งต่างๆ เยอะแยะมากมาย มิตรภาพหรืออะไรก็ตามบูมโชคดีมากๆค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะบูมเชื่อว่าหลายคนก็จะจดจำทุกๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับคุณอา แล้วก็ครอบครัวของคุณอานะคะ ที่ได้สร้างอะไรเยอะแยะมากมาย มันมากกว่าตำแหน่งมันคือตำนาน แล้วมันก็จะอยู่กับ พวกเราตลอดไปอะค่ะ